เฮ็ด Hotel อุ้ยเขาเฮ็ดแบบสมัยเก่าเนาะ นี่เด้ส่งยีน เด็กกระเป๋าเขาสิเอาหลุยใดหลุยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสระแก้ว
ที่ชาร์จเอามาหมดมายาย
สองศูนย์แปดเก้า
ที่ชาร์จหุบมาเลยหุบมา
สายสีดำนะคะ
อยู่ที่บ้านอันหนึ่ง
หมดเลยจ้า
โอเค
ครับ
เมื่อคืนเขากินข้าวอยู่มองนี่แหละ
เราวนอยู่ตรงนี้ทั้งวันครับเมื่อวาน
เออ
ตำรวจท่องเที่ยว
ก็เรามา ลงเกลือไงฮะ
ดิวตี้ฟรีก็มีไง
บนทางหลวงชนบทสระแก้วสอง
แต่มันก็จะ
เกตเวย์พาร์ค
ศูนย์แปดเก้า อีกแปดกิโลเมตร
อัน ตอนเห็นก็งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอิหยังก็งามเหมิดบัดซื้อไปฮอดบ้านแล้วมันก็สิวางไว้อยู่หั่นล่ะ ถนนถนนนี่สวยอยู่นะ ถนนใหญ่อยู่ อุ้ยเขาทำเป็นที่จอดรถ
ตอน
โดยตรง
มาพริบว่าถึงบ้านเขาก็ดี
ตากแห้ง
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมายก็เม็ดเนาอีนักเม็ดนี้
กะเม็ดก็บอกว่าในสูงผลไม้เจ้าของเป็นคนเว้าเอง
อืม
ห้างหุ้นส่วนจำกัด อู้ใหญ่เนาะ
ก็เม็ดมันต้องดู
มันต้องไปเส้นที่เราเข้ามาใหม่ๆเนาะที่เป็นสิบเลนนะ
เอาไว้ข้างล่างไม่ได้เพราะว่ามันร้อน ร้อน
ใช่
เอาวางข้างบน
ไม่เมื่อวานที่โรงแรมเราอยู่
แย่เข้าไปสิลูกแย่ฐานมันให้มันตั้งได้เออ
แต่ ถ้าในอนาคตอีกสักสี่ห้าปีเผลอๆตรงร่องกลางนี่ไม่มีแล้วนะ
เออแย่เข้าไป แล้วจับตูดมันตั้งจุ๊บ
ถ้ามันเจริญขึ้นมากกว่านี้นะร่องกลางจะไม่เหลือแล้วนะ
ไม่ได้กินอีกแล้วมะม่วงต้องหามีดก่อนนะ
เขาเฮ็ดถนนเห็นบ่พี่น้องจ้า กำลังพัฒนาเลยจ้า อันนี้ป้าอ๋อยจ้ะป้าอ๋อย
เมืองไทยมีแต่ทำถนนจ้า
เขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะยอดอ้อยก็อ่อนเอามาแกงเหมือนหน่อไม้เลย แซ่บกว่าหน่อไม้อีก ยังไม่เคยกินแต่ว่าพวกกาฬสินธุ์เขาเจ้ากินกัน เขาเจ้าอันเห็นเขาเจ้าลงคลิปนะ
พวก กาฬสินธุ์ก็กินเป็นบางคนนะคะคงไม่ทั้งหมด
เขาเจ้าอันเด็ดแล้วมาเฮ็ดแกงอยู่ในสวนเลยพี่น้องเอ้ยมันอ่อนอีหลีมันคือจั่งยอดหน่อไม้นี่ล่ะ อยากลองอยู่ สิไปหาไสล่ะต้นอ้อยต้นเอ้ย
ยิ่งถ้าแกงหน่อไม้เหยาะน้ำอ้อยนิดนึงยิ่งหอมหวาน
มันก็
ที่บ้านทำประจำค่ะ
จ้า
ซื้อน้ำอ้อยคั้นมา
ยับออกว่าซั่นเลาว่าเราหยับออกหยับออกไปทางนั้นเลาว่า แกงยอดตาลน่ะเคยกินแล้ว แกงยอดมะพร้าวก็เคยได้กินอยู่
คุณแป๋วพี่เลวันเด็ดแกงอันยอดอ้อยให้เออยอดเออยอดอ้อยปลายอ้อยนะ
เขาเจ้าว่ามันมันคือหน่อไม้เลยเดะกินไปมันกรุบๆอยู่ว่าซั้น
มันไม่เหมือนแต่มันจะนิ่มจะหอมหอมอ้อยหอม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 กินอ้อยอ่ะ
แต่เขาเจ้าบ่เก็บมาขายดอกเนาะเพราะว่ามันสิแพง
ไม่มันแพงเนาะไปสิตัดอ้อยมาขาย
แต่ว่ายอดมันน่ะมันสำปะหลังนี่ก็บ่ทันได้ลอง เขาเจ้าว่าบางคนกินก็แซ่บ
ต้มกะทิ กินกับน้ำพริกกะปิแซ่บหลายแซ่บหลายเอ๊ะมันมีเหมือนกับลมร้อนเข้ามา
ไม่ใช่ มันเปิดหน้าต่างไง
อ๋อว่าฉันก็ไม่ได้ละเมอนะคะ
นาเขาเจ้าเห็นบ่ฝนบ่หลายมันบ่มีน้ำเจ๊ถินเลาก็เฮ็ดนาเด้อปีนี้ผู้ใดอยากเบิ่งท่าเบิ่งคลิปเด้อเฮ็ดนาเด้อปีนี้
ทั้งทำนาทั้งปลูกมัน
งั้นน้ำบ่มีเนาะ
ผมที่หลังตลาดจะปลูกผักชีขาย
หว่านอันหว่านเม็ดสะระแหน่นี่ได้เว้าเรื่องน้ำอ้อยน้ำอ้อยก็พะวออยู่นี่มีแต่ร้าน
เออ นี่อ้อยตอนตอนเขาเขาหนีบใหม่ๆอ่ะ
ปาล์มก็มีนะปาล์มกำลังปลูก
เอาไปใส่แกงหน่อไม้อร่อยมาก
น้ำมันนี่นะ
จ้า
ปาดโธ่
ไม่ต้องใส่มากหรือจะต้มแบบอ้อย
มันจะไม่หวานเหรอจ๊ะ
เอ่อหน่อไม้อ่อนที่ต้มกับย่านางอ่ะผสมกับน้ำอ้อยไม่ต้องตัดน้ำตาลและจิ้มน้ำพริกกะปิอร่อยที่บ้านทำประจำมันจะหอมหอมน้ำอ้อย
ผักกฐินผักกฐินแล้วก็อั่น
นี่หน่วยก็จอดได้เด้อ
ต้นอิหยังก็ต้นขี้เหล็กพี่น้อง
ยอดอ่อนๆเนาะมัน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 ได้ผลไงมันก็
แต่มันเป็นอิหยังคือต้นขี้เหล็กกับผักกฐินอยู่นำถนนนี่มันสิคู่กันเดะแต่ว่าส่วนมากสิเห็นผักกฐินหลายกว่าผักขี้เหล็กแต่ก็เห็นอยู่ผักขี้เหล็กก็มีมีอยู่เป็นบางส่วนแต่คันเปรียบเทียบความหลายก็คือผักกฐินนี่จะเห็นตลอดเนาะแม่นแท้อยู่หม้องทางด่วนนั่นสระบุรีนั่นงามคัก
มอเตอร์เวย์ทางด่วนสระบุรีบ่มีแหม
เออมอเตอร์เวย์ข้อยเป็นคนเมืองนอกข้อยก็เลยพูดไม่ถูกไง
คลองน้ำใสเหรอลูก
นี่ไงเข้าแล้วไอ้เลนที่แปดเลนสี่เลน
เราไปไหนนะคลองอะไรลูก
คลองหาด
คลองหาด
แปดเลนสี่เลนลางหม้องเป็นสิบพู้นพี่น้อง
เป็นด่านคลองนาคลองหาดใช่ไหมหรือเข้าไปคลองหาดกันต่อ
ถนนใหญ่คักแน่เนาะ มื้อวานพาเลาะอยู่เดะมื้อวานนี้
เข้าไป สาธารณสุขคลองหาด
อ๋อออกจากไอไอ
อืมถนนแยกเขา
ด่านด่านอรัญเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับป่าบอกว่าไปเจอที่นู่นตอนสิบโมงหรือว่าสิบโมงครึ่ง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราสิบโมงแล้ว
เมืองเมืองข้างหน้าเด้อถ้าเทื่อมันเจริญข้างหน้าต่อไปสิเป็นสิบสองเลนพู้นใดเนี่ยถนนเส้นแบ่งนี่สิบ่เหลือเด้อบัดนี้
มันสิเป็นไปได้จังไหนละแหม underground ตั้งอยู่ตรงกลางแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่เด้ผักกฐินว้ายยอดงามอยู่เด้อพี่น้อง จอดเก็บกันระวังแอว
รถไฟดับ
ยังไม่ได้กินแบบฉ่ำๆเลยนะเห็ดเอ้ย
น่าสิไปเก็บพี่น้องเนาะว่าจอดข้างทางไปเก็บก็สะลองงูติ มันสิทันได้ฮอดกสองบ่ล่ะเจ๊ อุ้ยควายมีหนึ่งตัว สองตัว สามตัวมึงหลีกันอยู่ตัวนี
ต้นอัน้ นี้ได้หน่อยมะขามมะมะขามป้อม
ฮะ
ต้นนี้น้อยตรงที่งัวมันอยู่
แม่นบ่
ควายอยู่
คำป้อมที่เฮากินนี่นะ
อืม และแล้ว หมากอันนี้เฮาก็สุกเฮาบ่มไว้ในรถ
หมักเมา
มะเม่าดูดิมะเม่า ซื้อมาสองถุงเยอะแยะเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ร่วงหมดเลย
พี่เกลือเราก็เอามาจากกรุงเทพอยู่นะพี่เกลือ พี่เกลือ
เนี่ยอันนี้ร่วงแบบไม่ต้องไม่ต้องรูดเลย
อืม
มังเมามังเมายักษ์
อันนี้แหละที่เขา
มะเม่าใหญ่
อันนี้แหละเนาะที่เขาไปเฮ็ดไวน์เนาะ
เออ
ไวน์มะเมา
ต้องแต่ต้องสุกกว่านี้นะถ้างั้นมันมันจะเปรี้ยวจัดหอม Why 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 I love you ตื่นเช้ามากอะ
บรรยากาศ โอเค เขียวชอุ่ม พุ่มไสวแต่เสียดายน้ำทงหน้ามันแห้ง
วัดฝากระติกเราปิดสนิทไหมลูก
สนิทครับ
น้ำแข็งเราพอไหม
น้ำแข็งฉ่ำเลยใช่ไหมลูก
ยังแข็งยังมีอยู่
โอเค
โอ้ยน่าบ่มีน้ำ อุ้ย เขาบ่ออนซอนหยังก็ออนซอนผักคะเล็กผักคะเล็ก
คืนนอนทรมานมากแอร์เย็น
เข้าสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์เจ็ด
ไข้กินเลยอะปวดกระดูกเลยอะ